หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับจ้า สมหวังนะจ้า
พี่บาสเรียกฉันมา มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอจ๊ะ
เออ คือ เออ คือพี่คิดมานานแล้วอะ ว่าจะตัดสินใจบอกน้องสมหวังดีไหม แต่ว่า กลัวว่าถ้าบอกไปเนี่ย น้องสมหวังจะไม่คิดเหมือนพี่ แล้วก็กลัวว่าความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิม แต่ว่า เหตุการณ์วันนี้เนี่ย มันทำให้พี่เสียสติ เลยต้องตัดสินใจ บอกน้องสมหวังวันนี้ให้ได้ พี่ชอบน้องสมหวังนะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เราเป็นแฟนกันนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะพี่บาส ที่รู้สึกดีกับฉันน่ะ แต่ ฉันรักพี่บาสแบบพี่ชายนะจ๊ะ
น้องสมหวังให้โอกาสพี่พิสูจน์สักครั้งไม่ได้เหรอ
ฉันว่า เรารักกันแบบ พี่แบบน้องเนี่ยฉันคิดว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะจ๊ะ และฉันว่า ความสัมพันธ์แบบพี่น้องน่ะ มันยั่งยืนกว่าแบบแฟนนะจ๊ะพี่บาส และอีกอย่าง ฉันก็คิดกับพี่บาส เกินไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะจ๊ะ ฉันขอโทษพี่บาสนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เข้าใจ งั้น เรา เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะพี่บาส ที่เข้าใจฉัน
คือ พี่ ขอกอดน้องสาวคนนี้สักครั้งได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
นึกว่าหายไปไหน ที่แท้ก็มาอยู่นี่เอง ไม่อายฟ้าดินกันเลยนะ ทุกคนก็ตั้งใจจัดงานให้เธอ แต่ตัวเจ้าของงาน กลับมายืนกอดกับผู้ชายอยู่ในที่ลับตาคนแบบนี้
พี่สายฟ้า พี่กำลังเข้าใจผิดนะ
แต่เงียบไปเลยบาส แกรู้จักผู้หญิงคนนี้น้อยไป
พี่ฟังผมก่อนดิ แกนั่นแหละฟังฉันไอ้บาส
แกกำลังถูกผู้หญิงคนนี้หลอก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่เขาทำดีกับแกเนี่ย มันมารยาหญิงล้วนๆ ทางที่ดีนะไอ้บาส แกควรจะห่างผู้หญิงคนนี้เอาไว้ ฉันขอเตือนแกด้วยความหวังดี
ใช่ ฉันมันเป็นผู้หญิงไม่ดี ฉันชอบอ่อยผู้ชาย แล้วพี่บาสก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของฉันด้วยสิ พอใจหรือยังคะ ที่ได้รู้ความจริงสักที
เห็นไหมบัส แกได้ยินหรือยังไอ้บัสฮะ ในที่สุด เธอก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาจนได้นะสมหวัง